สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมยูชิ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหากล่องลับในเมือง Liyue กันนะครับ ซึ่งกล่องที่ว่ามาเนี้ยไม่ใช่กล่องที่สามารถหาได้ทั่วไปหรือเดินหาได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมีดังนี้ครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ คือการที่เราต้องวาร์ปไปที่เมืองตรงนี้ครับ ไม่รู้อ่านออกเสียงไงครับ น่าจะเป็นหวังชูอินนะครับ เราสามารถ teleport ไปตรงเมืองนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วให้เราทำการขึ้นไปข้างบนสุดของประภาคารร้านอาหารตรงนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นมาเราจะเห็นกระถางต้นไม้ที่จะเป็นรูปปั้นภูเขาติดอยู่สองอันนะครับ ให้เรากดสำรวจครับ ซึ่งกระถางนี้จะเรียกว่าหินประดับสวนนะครับ ถ้าเรากดตกลงและข้ามในเรื่องมาเลยครับ หลังจากนั้นให้เราสังเกตตรงภูเขานะครับ จะเป็นภูเขาอันใหญ่นะครับ กับอันเล็กที่มันงอกออกมานะครับ ซึ่งภูเขาอันนี้มีอยู่จริงในแผนที่นะครับ ให้ทุกคนเนี้ยกดเปิดแมปนะครับ แล้วก็วาร์ปมาตรงเสาใหญ่ตรงนี้นะครับ เมื่อวาร์ปมาเสร็จแล้วทุกคนลองสังเกตดูด้านหลังเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นภูเขาก้อนใหญ่และก้อนเล็กมาติดรวมกันตรงกลางนะครับ เหมือนตรงตัวประดับหินที่เราเจอเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือขึ้นไปข้างบนครับ นี่นะครับ เมื่อเราขึ้นมาจนสุดภูเขาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีแสงกระพริบอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เราบินไปตรงนั้นหรือทำยังไงก็ได้ให้บิวฝั่งนั้นให้ได้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่กล่องลับซ่อนอยู่นะครับ ให้เรากดขุดออกมาได้เลยนะครับ และกล่องที่เราจะได้เนี่ยเป็นกล่อง Precious Box นะครับ เป็นกล่องที่ไม่สามารถอยู่ดีก็มาขุดได้เลยครับ ให้เราทำการไปที่หวังชูอินนะครับ เพื่อไปกดตรงเครื่องประดับหินนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆที่รู้แล้วสามารถแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้บาย